ครับอยู่กับ MindPanTripper ครับ นี่อะไรอ่ะสีสวัสด
สีสว่างในอะไรนะ
มา
เบียร์ส้ม ดูหน้าด้วยบอกไม่กินตรงไหนตามมา
นี่มาเซเลบนี่หว่า
เสร็จแล้วเราก็จะเอานมไปป้อนหมา
<laughs> ก็
ให้อะไรดีอ่ะ
อืม
ได้ จะมีกรงเนี่ยที่ไม่ตัดครึ่ง เออ
จวบเลย
กรงเล็กนะตัดครึ่งหมดเลยจะได้หนึ่งแผ่นสองแผ่นใช้แค่สองแผ่น
พอยังพอแล้ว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 จะดูดจัง
สองแผ่นแล้วก็ใส่ข้างบนอ่ะ
หมดด้วยโอ้อ่ะพี่กินซะ
นมหมู
เอา
ไม่ใช่นมคน
เอาให้น้องเลยเดียวเลย
หนึ่งสองสาม
ตัวนี้ก็ได้
น้องดูดแรงมากเลยอ่ะ
สามแผ่นใส่หนึ่งส่วนสี่
โห อันนี้ไวกว่า พี่น้องนี่ไวกว่าอีก
เดี๋ยวมันติดเทอร์โบหรือเปล่าวะ
พี่น้องดูดไวกว่าอีกอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวน้อง
สายเขมือบเดี๋ยวเอาให้แครอทเอาให้กระต่ายกิน
เออรู้แล้วว่า
อืม
น้องกินเลยลูก <laughs> น้องได้แล้ว
หนูแกตบี้
อ๋อน้องกินอยู่ขอโทษขอโทษ กินหมดแล้ว
หมดแล้วไปคืนตะกร้า
ใช่ใช่เนาะ เอ๊ะเราว่าเราไปปอกเขาออกเองนะสิบบาท
อ่ะ เมื่อกี้ดูสมทบทุนหมา
ฮะ
อันนี้อะไรอ่ะสมทบทุนใส่
เออคือใส่
ว่าไงลุง ดูลุงดูเหนื่อยมากเลยนะลุง สมทบซะหน่อย เออ
ไม่มีเหรียญสักค่าแล้ว
เหรียญเต็มบ้านอยู่
ให้น้องไปเพราะว่า ตามงบละ
เออ
ถูกหวยตั้งแสนจะอยากจะบริจาค เท่าไหร่ก่อนกี่โมง
เนี่ยจุดจ่ายบัตรเครื่องเล่น จะเล่นไหม
ค่าเครื่องเล่นเท่าไหร่บ้างยังไม่รู้เลย
ไม่รู้ไปถามเขาดูดิ พากูไม่เล่นเลยวะเนี่ย
เล่นอะไรนะเรือ
ไวกิ้ง
ไวกิ้ง ถ้าจะเล่นก็พอบอกด้วยนะคะพี่
แซด
นั่นไงพี่ เอาเก็บ เดี๋ยวโทรศัพท์
อ๋อ มา มาแล้ว มาแล้วพี่ มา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  อ่า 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 อ่า
อ๋อจะอ้วก
อ่า โอ้ย
โอ้ my god
พี่พอแล้วพี่พอแล้วอ่า
พอแล้วพอแล้วจะอ้วก พอแล้วพอแล้ว
อ่า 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 สมใจมึงยัง พากูมาทำอะไร อ๋อ
โอ๊ยเสียว เอา แก่แล้วอะเนาะแก่แล้วแก่แล้ว
คือ กูจะบอกว่า น้ำหนักตัวกูมันเยอะไง
ว่า อ่า
เออ แล้วเป็นเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยน้ำหนักสัก50-60เงี้ย โอเคอยู่
อ่า อ่า
เออ
แต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้คือ เออ
ขา เอ็นดู
มึงพากูมาเชือดได้ไงวะ ฮะ
ไม่มีไม่มี
โอ้
ไหวไม่รู้อาการเป็นไงบอกหมอ
เกือบไม่ไหวแล้ว เออ
แต่โซนนี้น่าจะเป็นโซนเด็กเหรอ
ใช่โซนเด็ก
อดเล่นเลยอ่ะอยากเล่นอ่ะ อ้าวมีชิงช้าสวรรค์ด้วยอ่ะไหม
ชิงช้าโอเค
โอเค
แต่อย่างเมื่อกี้นี่แบบกูนึกว่ามันจะโอ้ นึกว่ามันจะนี่นะ
จะซอฟกว่านี้
เออ
ไม่ซอฟ
โอ้โห เชี่ย
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
ครึ่งวงกลม บอกเลยนะโดยส่วนตัวนะเป็นอะไรที่แบบรู้สึก ไม่
หกสิบ
ฮะ
60 บาท คนละ60 บาท
คนละ60
คุ้มมาก
ทำไมดูตาแป๋วๆ ทำไม พี่ถึงวันวานเหรอ
อยากเล่นเลย
ฮะ ถามพี่เขาดิ
ไม่เอา
ได้เปล่า
มีแต่เด็กนะอายเขา
โถ ไป เล่นแล้วก็
ฉันอยู่ในกรง
เออ เอออันเนี้ยค่อยโอเค
ถ้าอยากเชื่อหน่อย
ไม่เอาเอาแบบเมื่อกี้แม่งเอ้ย
ตายตายตาย
เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปตัวเองก่อน
อย่าดูดูอายตัวเองเหลือเกิน
ไม่กูถ่ายแค่หน้าตัวเองไงเมื่อกี้
เหรอไปกอดพี่อยู่อย่ามา
กูนี่เกาะโอ้ยแม่ง
ผ่อนคลาย
คายเลย เอ็นกูนี่คายหมดแล้ว เออ
เอาอีอันนั้นไหมเอาอีอันหมุนๆนั่นไหม
อะไร โอ้ยอย่าหาทำ ไอ้ที่เอากูไปเชื่อชัดๆหมุนหมุนติวติว
ตอนแรกจะเล่นไอ้ตัวนั้น
อย่าเลยกูเจอไวกิ้งเข้าไปกูจอดละ
<laughs>
อืม
ไอ้คนจอดคือหนูไม่ใช่พี่
กูอะจอดตั้งแต่กูยังไม่เห็นกูยังไม่ขึ้นกูจอดแล้วอะ
ขนาดนั้นเลย
เออสยอง ไปไหม
นี่อันนี้มีหลุดไปนะได้มากแต่คือหน้าไม่มีโดนผู้หญิงเลยโดนหน้าอ่ะ
อืม ตัดภาพมาที่กูตายคู่
อ๋อไม่ได้พูดตัวโจรจะยิงแขนหนูโดนยิงแขน โดนยิงช่วงแขนรู้ตาย
ชีวิต
ตายตายตาย กลับบ้านกลับบ้าน
อืม ก็ เพลียล้า ไปก็ถ้าอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยว นะ
เพราะว่างานนี้มีถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะถ้าใครยังไม่มาก็ต้องรีบมานะก่อนที่จะหมดเวลาเพราะว่าสนุกมากมีทั้งของกินของเยอะแยะมากมายเลย
เพียบ ของกินเพียบ
จริง
อ่า โอเคก็ไปทำธุระอย่างอื่นต่อ
ไป
ไป
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูกับพี่เขาด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเพราะว่าเวลาลงไม่ตรงกันสักวันเดียว <laughs> โอเคค่ะ
จริงอันนี้เรื่องจริง
โอเคนะ see you next time บ๊ายบาย
เอาไปวาง